สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการล่ามุมตำนานนะคะ วันนี้ก็พาคุณผู้ฟังนะคะ พาแฟนๆรายการค่ะคุณผู้ชมนะคะ มานี่ตรงนี้ค่ะคันด้านหลังเห็นไหมคะ สวยงามเป็นสมัยขอมมากเลยค่ะ จะเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นแบบเอ่อปราสาทของสมัยขอมในยุคของขอมนั่นเองนะคะ ในยุคของศรีชัยวัชรปุระนั่นเองนะคะ ไม่ผิดแน่นอนค่ะ ที่นี่นะคะก็คือวัดกำแพงแลงนั่นเองค่ะ ชาวจังหวัดเพชรบุรีรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าอยู่ในตำบลท่าลาบนะคะ อยู่ในตัวเมืองนะคะ ยังอยู่ในอำเภอเมืองกันอยู่นั่นเองนะคะ ตรงนี้วัดกำแพงแลงค่ะ หรือเมื่อก่อนนะคะจะเรียกว่าวัดเทพปราสาทหินศิลาแดงอ่าเป็นสีแดงจริงๆนะคะ เรามองดูนะคะ ในยุคสมัยก่อนเนี่ยค่ะ หินอิฐพวกนี้ก็จะเป็นศิลาสีแดงนะคะเอ่อตามกาลเวลาค่ะก็จะแปลสภาพเปลี่ยนสีนะคะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งเอ่อที่บอกว่าปลูกสร้างนะคะที่สวยงามค่ะ ยังคงความเป็นเอ่อวัฒนธรรมของแบบขอมอยู่นั่นเองนะคะ ที่เราเห็นกันทางด้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีเอ่อในส่วนของปราสาทนะคะที่เอ่อเอาไว้นะคะสำหรับนะคะประดิษฐานนะคะ หลวงพ่อต่างๆนะคะอ่ะมากันที่โซนแรกเลยดีกว่านะคะ ทางด้านนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของหลวงพ่อเทพประสิทธิ์ค่ะที่อยู่ทางด้านในจะเป็นนะคะเอ่อพระพุทธรูปปางนอนนะคะ เป็นแบบค่ะเรามาดูข้างในกันเลยนะคะค่ะ มาทางด้านในเลยค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะพอเข้ามาถึงแล้วเราก็จะเห็นนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ เป็นปรางท่านอนอ่าเป็นท่านอนนะคะ ทางด้านในนะคะ อันนี้ก็คือหลวงพ่อเทพประสิทธิ์นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ เอาไว้ให้เอ่อผู้ที่เข้าเอ่อเข้ามากราบสักการะบูชานะคะ อันนี้ก็จะมีธูปเทียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ มาจากหลวงพ่อเทพประสิทธิ์แล้วนะคะ มากันต่อเลยค่ะ ทางด้านตรงกลางนี้นะคะ สวยงามไม่แพ้กันค่ะ กับหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของอ่าหลวงพ่อเพชรนั่นเองนะคะ ทางด้านในค่ะ มากันเลยค่ะ อันนี้ก็คือหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นหลวงพ่อองค์ใหญ่เลยค่ะ พุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านในนะคะ อีกหนึ่ง ที่ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปราสาทแล้วกันนะคะ ที่อยู่ ในวัดกำแพงแลงนี้เองค่ะ ค่ะ ออกจากทางด้านปราสาทของหลวงพ่อเพชรแล้วนะคะ อีกทาง ข้างๆนะคะ ทางด้านหน้าอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะคะ อีกหนึ่งปราสาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ เอ่อค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไม่ไม่มีหลังคานะคะ แต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่นั่นเองนะคะ ยังคงความเก่าอยู่ค่ะ ยังมีอีกนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ แต่เราจะลงกันตรงไหนนะคะ อ่านะคะ มาค่ะ เราจะมีบริเวณรอบๆ อันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นที่ถ่ายรูปนะคะ ได้เลยละค่ะ นะคะ นี่จะให้ดูบรรยากาศบริเวณรอบๆนะคะ จะมีทั้งปราสาทซ้ายขวาค่ะ แล้วก็จะมีทางด้านหน้าเราด้วยนะคะ ที่กำลังจะพาเดินไปตรงนี้นะคะ แต่ยังไม่หมดค่ะ ในบริเวณนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกหนึ่งปราสาทค่ะที่อยู่นะคะ ตรงข้ามกันเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธี สักสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ก็เป็น หินแบบกำแพงแรงอันนี้นะคะ อ่าถ่ายรูปได้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ที่วัดนี้ค่ะ วัดกำแพงแลงของชาวเพชรบุรีนั่นเองนะคะ ชาวเพชรบุรีไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้ค่ะ และอีกหนึ่งที่ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปราสาทของหลวงพ่อนินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งที่นะคะ อีกหนึ่งปราสาทสุดท้ายค่ะ กับหลวงพ่อนินนะคะ ข้างในนี่นินจริงๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าข้างในก็จะแบบ เอ่ออาจจะมองเห็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานข้างในนะคะ ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ เพราะว่ามืดนะคะ ถ้าเราเข้าไปเราก็จะมืดเช่นเดียวกันค่ะ หน้าเราก็จะยิ่งมืดนะคะ อ่า เราก็จะดูจากทางด้านนอกนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะหลวงพ่อนินนะคะ โอ้แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เรายังมีซ้ายมือและขวามือนะคะ อันนี้อ่ะมาซ้ายมือก่อนนะคะ จะเป็นนะคะ อ่า อันนี้นะคะ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดอ่าเขาบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ทางด้านขวาทางนี้เลยค่ะ เป็นพระนางเจ้าจามเทวีนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะก็พาคุณผู้ชมชมรอบโดยรอบบริเวณแล้วนะคะ ที่นี่กับวัดกำแพงแลงค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่จะเรียกว่าวัดร้างก็ได้นะคะจริงๆก็ไม่ร้างนะ เพราะว่าวัดกำแพงแลงก็ยังเป็นที่ในเรื่องของการประกอบศาสนพิธีต่างๆอยู่นะคะ กับวัดกำแพงแลงแล้วก็มีทางคณะสงฆ์นะคะ มีมีชีด้วยมีพราหมณ์ด้วยนะคะ ก็คอยดูแลนะคะทำนุบำรุงรักษากันอยู่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าอยากจะมาท่องเที่ยวค่ะมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ มาหาบรรยากาศดีๆ หรือว่ามากราบสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเทพประสิทธิ์ค่ะ หลวงพ่อเพชรนะคะ หรือว่าจะเป็นหลวงพ่อนินก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ ที่วัดกำแพงแลงตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ และคลิปหน้านะคะ คุณนิจพาคุณผู้ชมไปวัดไหนอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ กับทั้งช่อง YouTube ของพี่แม็กจอนแล้วก็ช่อง YouTube ของคุณนิกเองปิกนิกปอปลาสระอิคอควายนอหนูสระอิคอควาย แล้วคลิปหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ